มาต่อที่ภารกิจต่อไปครับนิโก้ก็จะโทรหา Michelle นะครับสวัสดี Michelle นี่ผมเองนิโก้ลูกพี่ลูกน้องของโรมันคุณจำผมได้ไหมโอ้ใช่สวัสดีเป็นยังไงบ้างล่ะเออผมสบายดีผมอยากจะชวนคุณไปเที่ยวสักหน่อยนะแบบว่าเหมือนกับไปเดทกันน่ะคุณสนใจไหมล่ะโอเคได้เลยก็น่าสนใจเหมือนกันนะงั้นมารับฉันที่บ้านได้เลยฉันเองก็อยากจะรู้จักคุณเหมือนกันมารับฉันที่บ้านได้เลยตอนไหนก็ได้นะนี่ก็จะเป็นบทสนทนาเต็มๆของนิโก้กับ Michelle ที่โทรหากันครั้งแรกนะครับแต่ในระหว่างทางนิโก้กับมีมารผจญนะครับก็คือเจ้าโรมันโทรมานะครับมีเรื่องแล้วนิโก้ไอ้เบลดามันไล่ฉันจนมุมเลยตอนนี้ฉันอยู่ที่สนามบัสใต้สถานีรถไฟย่านไฟไฟแล้วมันต้องการอะไรล่ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้มันโกรธใครมาแล้วมันมาลงที่ฉันไม่เอานะเพื่อนฝูงคุยกันดีๆก็ได้และสายก็ตัดไปนะครับและทีนี้เราก็ต้องเลือกระหว่างสาวกับเพื่อนฝูงของเรานั่นเองครับแน่นอนว่านิโก้เลือกโรมันเพื่อนรักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นผมอาจจะไม่แน่ ขอร้องเถอะนะฉันดีกันกับดาดันมานานแล้วนะเรื่องที่ผ่านมามันอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะไอ้นี่พูดมากจังและโรมันก็โดนถีบไปนะครับแล้วพอนิโก้มาถึงแล้วนะครับเราก็จะได้บู๊กับเจ้าเบลดานั่นเองครับไอ้เสื้อแดงชื่อว่าคาลิมนะครับแล้วก็ต้องมาตีกับเจ้าดาดันก่อนนะครับก็ต่อยกันนั่นแหละนะครับตัวเกมก็จะแนะนำวิธีการต่อยมวยให้แก่เรานั่นเองนะครับแต่รู้สึกว่ามันจะต่อยลำบากเหมือนกันนะครับภารกิจนี้ก็แค่ต่อยพวกสองคนนี้ให้ล้มไปนั่นแหละครับและหลังจากนั้นเราก็มาดูอาการโรมันนะครับเฮ้โรมันยังไหวอยู่ไหมเนี่ย บ้าจริงไอ้พวกปล่อยเงินกู้แล้วถ้าไอ้พวกนี้มาอีกฉันจะจัดการพวกมันแน่ เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนั่นไอ้ดาดันหัวหน้าของพวกมันรถฉันจอดอยู่ตรงนั้นขับรถตามไปอัดมันกันเถอะนายขับนะฉันไม่ไหวแล้วและเราก็รีบวิ่งขึ้นรถไปเลยนะครับ และในภารกิจนี้เราต้องตามไล่ล่าเจ้าดาดันไปนะครับระหว่างทางเจ้าโรมันนะครับมันก็จะพ่นน้ำลายออกมานะครับมันบอกว่าไอ้พวกนี้มันคิดว่าพวกมันจะอยู่เหนือฉันตลอดและมันก็ข่มขู่ฉันแล้วมากระทืบฉันตลอดเท่าที่มันต้องการแต่ตอนนี้ฉันทนไม่ไหวแล้วนิโก้เราสองคนมารวมตัวสั่งสอนมันกันเถอะไอ้พวกดาดันมันชอบมาพังข้าวของของฉันมันคิดว่ามันเป็นใครวะก็แค่แก๊งอัลเบเนียเล็กๆขายทีวีที่ขโมยมาไปวันๆแล้วนี่มันจะมาคิดทำเรื่องใหญ่แบบนี้ได้ยังไงวะต้องเป็นสองคนที่ยิ่งใหญ่ในเมืองนี้นิโก้นิโก้ผู้ยิ่งใหญ่เฮโรมันใจเย็นนายเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะพอเราขับมาสักพักเราก็จะได้เห็นเจ้าดาดันมันจอดรถแล้วและมันก็จะวิ่งขึ้นไปที่โรงงานร้างแห่งหนึ่งนะครับและเราก็ต้องมาต่อสู้กับมันนี่แหละนะครับมันใช้มีดด้วยนะครับเราต้องระวังด้วยนะครับภารกิจนี้นะครับต้องรอให้มันไปยืนเท่ตรงหน้าต่างก่อนนะครับแล้วก็ถีบมันตกแบบนี้นะครับถ้ามันอย่างนั้นเราจะโดนตำรวจมาล้อมจับนะครับ หลังจากจัดการเจ้าดาดันได้นิโก้ก็จะพูดขึ้นว่า
Promised myself I wouldn't kill people here.
บ้าจริง ฉันว่าจะ ไม่ฆ่าใครอยู่แล้วเชียว และให้เราวิ่งกลับไปหาโรมันที่รถเลยนะครับ เรียบร้อยไอ้ดาดัน
Dardan ain't a problem for you no more, cousin.
มันคงไม่มา กวนใจนายอีกแล้วเยี่ยมเลยไอ้น้อง
Nice one, cousin.
กลับอู่กันเถอะแผลฉัน
Drive back to the depot.
เริ่มปวดบวมมากขึ้นแล้ว
These bruises are starting to pain.
และให้เราพาโรมันไปส่งที่อู่แท็กซี่ของเขานะครับ ไอ้พวก ปล่อยเงินกู้
These men, these Shylocks like Dardan,
ไอ้พวกหน้า เลือดแบบดาดัน มันพยายามที่จะรีด
they always try to squeeze me for everything.
ไถฉันจนหมดตัวตอนอยู่ยุโรปฉันก็
A man in Europe, another Russian,
เคยเจอพวกรัสเซียคนหนึ่ง มันมีชื่อว่า
Bulgarin.
บักกาลินมันหาว่าฉันติด
He lived on the Adriatic.
หนี้มันทั้งๆ
Believed I owed him money when I did not.
ที่ฉันไม่ได้ติด มันทำให้ ชีวิต ฉันอยู่ยาก
It made my avoiding him.
มากไม่มี
Did you deal with him like you did Dardan and Bledar?
ทางเลี่ยงมันได้ เลยแล้วแกได้ อัดมันเหมือนกับเจ้าดา
He had too many connections for that.
ดันเมื่อกี้ไหม มัน มีเส้นสายมากเกินไป
I had to leave.
ฉันเลยต้องหนีมา
He is one of the reasons I came here.
มันคือหนึ่ง ใน เหตุผลที่ฉันต้องมาที่เมืองนี้นี่น่ะเหรอ
And to see your cousin, of course. Of course.
เหตุผลที่นายอยากจะมาอยู่กับฉันน่ะ
We will have...
ใช่ แน่นอน เราไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้แล้ว ไอ้น้อง เราจะเดินทางสู่ความยิ่งใหญ่ด้วยความราบรื่นและไร้กังวล เดี๋ยวนายก็รู้ว่ามันจะง่ายเหมือนกับที่นายพูดหรือเปล่า โอเค หลุดพ้นสักที ขอบใจมาก ไว้เจอกัน
Thank you, cousin. See you later.
และหลังจากนั้นเราจะได้รับข้อความจาก Michelle นะครับ ในข้อความก็เขียนว่านิโก้คุณอยู่ไหนน่ะ ไม่เห็นคุณมาเลย มีธุระอะไรหรือเปล่า หรือว่าคุณกำลังยุ่งอยู่กับคนไม่ดี นี่ก็จะเป็นข้อความของ Michelle ที่ส่งมาหานิโก้นะครับ เออลืมไปนะครับ ทีนี้เราก็น่าจะต้องไปหา Michelle แล้วเนาะ และในภารกิจต่อไปให้เราเดินทางมาที่บ้านของ Michelle นะครับ Michelle ก็จะถามนะครับ ตอนที่นิโก้เคาะประตูนะว่าใคร ใครงั้นเหรอ สวัสดีผมนิโก้เอง
Hey, it's Nico.
สวัสดีจ้ะ เข้า มาก่อนฉันเพิ่ง
Hey, I'm just finishing my hair.
ทำผมเสร็จเมื่อกี้เลย
Come in.
เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะ
I'll be with you in a minute.
ใกล้จะเสร็จแล้ว คุณเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่งั้นเหรอ
Did you just move in?
เปล่านะแล้ว
Why?
All your stuff is new.
ทำไมเห รอ ของใช้ดูใหม่มาก
Some even still have tags on.
บางอันยัง ติดป้ายอยู่เลยเออ
Oh, well,
ก็แบบว่าฉันชอบใช้ของสะอาดสะอาดนะ
I like things clean.
โอเคผมก็พอเข้าใจ
I can see that, but uh, everything is new.
แค่แบบ มันใหม่ทุกอย่างเลยนะฉันเป็นคนพวก
Yeah, I'm kind of obsessed with cleanliness.
หมกมุ่นกับความสะอาดนะอะไรที่มัน สกปรกสกปรกนะฉันไม่ชอบมันเลย
Things get on my nerves and I just throw them out.
อาจจะ เป็นโรคจิตเรื่องรักความสะอาด
O C D or something?
Oh.
เลยก็ได้นะฉันเนี่ย ว่า แต่วันนี้คุณจะพาฉันไปเที่ยวไหนงั้นเหรอ
So, where are you taking me?
Uh,
เออผม เออ คุณคุณดูดีมากเลยครับ
you look good.
เฮ้ยขอบใจ
Thanks. <laughs>
เออผมยังไม่รู้เลยเออผมเองก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่
I don't know. Uh, I'm new here. I thought maybe we could go to the, uh,
คุณน่าจะรู้นะ ว่าที่ไหนน่าเที่ยวบ้าง อืม งั้นไปสวนสนุกไหม
fun fair.
สวนสนุกงั้นเหรอ
Yeah, great.
ใช่ เยี่ยมเลย
Let's go.
งั้นเราไปกันเถอะ
Love the fun fair.
ฉันก็ชอบสวนสนุกนะ มันก็น่าสนุกอยู่เหมือน
Actually, we call it um Confu here.
กัน
Just a little difference. Uh, whoop-de-doo. <laughs>
และเราก็พา Michelle ไปเที่ยวสวนสนุกเลยนะครับ และ Michelle ก็จะถามในรถด้วยนะครับ ว่าวันก่อน
So, Nico, why couldn't you come on the date earlier?
น่ะทำไมไม่ มารับเธอ
What happened?
ก็คือภารกิจที่เราไปช่วยโรมัน
Roman got himself into some trouble.
จากเจ้าดาดันนั่นเองนะ เธอก็ถาม ว่านิโก้
I had to help him out.
วันนั้นทำไมนายไม่มา
Really?
ล่ะนายติดธุระงั้นเหรอเออ
Does Roman get himself into a lot of trouble?
พอดีโรมันมัน
Is he involved in criminal stuff?
มี ปัญหานิดหน่อยนะผมก็เลยไปช่วยมันนะครับให้
Roman,
ตายเหอะ
he's made some mistakes.
โรมันนี่เขามีปัญหาบ่อยจริงๆแล้วเขาไป
Got involved with people he shouldn't have, but really he's a legitimate businessman.
ยุ่งอะไรที่ผิดกฎหมายอีกหรือเปล่าเนี่ยโรมันน่ะเหรอ มันอาจจะทำอะไร
What about you?
โง่ๆไปบ้างแล้วก็
I'm just trying to make the right decisions.
ไปยุ่งเกี่ยวกับใครบางคนที่ไม่ควรยุ่งเท่าไหร่ แต่ยังไงมันก็ทำงานสุจริตอยู่นะ ตอนนี้นะแล้วคุณล่ะ ผมงั้นเหรอ ก็พยายามทำอยู่พอเรามาถึงสวนสนุกแล้วนะครับ รู้สึกว่าสวนสนุกมันจะปิดเฉยเลยนะครับ อดเที่ยวซะงั้นเชียว เฮ้นิโก้
Carnival's closed, Niko.
ดู เหมือนว่าสวนสนุกมัน ปิดปรับปรุง
I think some big developers have bought it or something.
นะ เราจะทำยังไงดี ฉันจำได้ว่าแถวนี้มีลานโบว์ลิ่ง
There's a bowling alley over on the boardwalk. Why don't we play a few frames?
อยู่นะไปเล่นกันไหม ได้เลย
Sure, bowling sounds like fun.
โบว์ลิ่งก็น่าสนุกอยู่เหมือนกัน แล้วเราก็พาเธอไปเล่นโบว์ลิ่งนั่นเองนะ แล้วก็เดินคุยกันไปเรื่อยนะครับ ขอบคุณนะที่ชวนฉัน
Thanks for taking me out. I haven't been on a date for a while.
ฉันไม่ได้เดทกับใครมาสักพักใหญ่ๆ แล้วบางทีมันก็
I'm kind of lonely here.
เหงาเหมือนกันนะ ผมต่างหาก
I thought you were doing me a favor by going out with me.
ที่ต้องขอบคุณ คุณที่คุณยอมมากับผม คุณเป็นคนที่นี่เหรอ
You're the local.
I'm not a local in Liberty City.
ไม่ใช่อย่าง นั้นฉันย้ายมาจากเอ่อ
I came here from somewhere.
ที่ไหนงั้นเหรอ
Where? Oh, the Midwest.
ก็แถบมิส
<laughs> You probably know more people here than me.
เวสน่ะคุณน่าจะ รู้จักคนที่นั่นเยอะกว่าฉันนะ
More assholes, maybe.
ถ้าคนสติไม่ดีเหรอมีเยอะเลย พอเราเข้ามาในร้านแล้วนะครับ ให้เราไปหาเจ้าของร้านนะครับ แต่ป้ายข้างหลังนี่มันรู้สึกแปลกๆนะครับ เนี่ยกลมๆสองลูก เจ้าของร้านบอกว่า คุณจะเล่นโบว์ลิ่งใช่ไหม ไปที่เลนโบว์ลิ่งเลย และในการเล่นโบว์ลิ่งนี้รู้สึกว่าเราจะเล่นฟรีด้วยนะครับ และเราสามารถที่จะเล่นชนะเธอหรือไม่ชนะก็ได้นะครับ ในภารกิจนี้ก็ง่ายๆเนาะก็แค่เล่นโบว์ลิ่งกับเธอไปนั่นแหละนะครับ แต่เราจะอยู่ที่ลานโบว์ลิ่งนี้นานมากๆเลยนะครับ น่าจะประมาณสักห้านาทีนี่แหละนะครับ ถ้าสมมติว่าเราชนะเธอก็จะชมเรา แต่ว่าถ้าเราแพ้เราก็จะชมเธอแทนนั่นเองนะครับ และหลัง จากที่เราเล่น
Huh, I thought you'd be better at that, Nico.
โบว์ลิ่งจบแล้วนะครับ เธอก็จะชวนเรากลับบ้านนั่นเองนะ
<laughs> We had fun, didn't we?
แล้วก็
Will you take me back home now?
แค่ไปส่งเธอแหละนะครับ
I'm not going to make you take the subway.
ใน ระหว่างทางนะครับ แน่นอนว่า ต้องมีการคุยบทสนทนากันอีกแล้วนะครับ
Let's go.
การเดทนะ ต้องคุยกับสาวดีๆนะครับ เดี๋ยวมาดูพี่นิโก้เขาจีบสาวนะครับ ว่าเขาจะจีบยังไงเนาะ เออ ว่าแต่คุณรู้จักคนที่นี่ไม่ค่อยเยอะหรอ ไม่มีแฟนไม่มีสามี หรืออะไรเลยงั้นเหรอ ไม่เลย
No, I guess I'm married to my job.
ชีวิตฉันมีแต่งานอย่างเดียว แล้ว คุณทำงานอะไรล่ะ
What do you do?
Come on, I asked first.
แล้วคุณล่ะทำงานอะไร ไม่เอานะ ผมถามคุณก่อนนะ
Mallory, what do you do exactly?
คุณมิเชลฉันทำงานกับมาโร
You're a hard girl to talk to, Michelle.
ลีน แล้วคุณล่ะ ทำงานอะไร
Guess you're not used to talking to American women.
คุยกับ คุณนี่เหนื่อยจังเลยนะมิเชล
Yes.
ฉันว่าคุณอาจจะไม่ชินกับผู้หญิงอเมริกามากกว่านะ ก็คงใช่แหละนะ เหมือนเธอจะไม่อยากบอกเรานะครับ ว่าเธอทำงานอะไรนะ และต่อไปเราก็ไปส่งมิเชลที่บ้านของเธอนะครับ แล้ว คุณมาทำอะไรที่นี่ล่ะ
So what are you doing here in Liberty City, Nico?
คุณนิโก้ปกติเขามาทำ
What's anybody doing here?
อะไรกันล่ะผมก็ไม่รู้ เหมือนกัน
I don't know.
ฉัน ว่าคุณรู้นะ
I think you do. There must be something that made you leave your home and come here.
มันต้องมี อะไรสักอย่างสิ ไม่งั้นคุณไม่จากบ้านเกิดมาที่นี่หรอก
Roman's bullshit stories, maybe.
คงเพราะผมเชื่อที่ โรมันมันโม้
I just felt like I needed a new start.
ไว้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะ
There's nothing else about Liberty City, then?
ลองเริ่มต้นชีวิต ใหม่ไม่มี เหตุผลอื่นเลยเหรอ
Just Roman?
นอกจากโรมันบางที
Maybe there is more to this place.
อาจมีอย่างอื่นด้วยละ
I'm not sure yet.
มั้งผมก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ พอมาถึงหน้าบ้านของมิเชลแล้วก็จะมีการบอกลากันนิดหน่อยนะครับ วันนี้สนุกดีเนาะ
That was nice.
เอาไว้วันหลังเจอกันอีกนะ
I'm really interested in seeing you again.
ได้เลย
Yeah, that would be good.
แล้วผมจะโทรมา ชวนนะ
I'll give you a call.
อย่าลืม ล่ะ
Please do, Nico.
ไว้เจอ กัน
See you soon.
และในภารกิจต่อไปเจ้าวลาดมันก็จะหลีมเมียของเจ้า
Come on, honey.
โรมันอยู่นั่นเองนะครับเฮ้น้อง
Forget about the fat serf.
Vlad, shut up.
จ๋ามาอยู่กับพี่ไหมเนี่ยจะไปอยู่กับไอ้อ้วนนั่นเลย
But he's a serf.
ก็คุยกันไปนะครับ และนิโก้ก็ เดินเข้ามาพอดีนะครับ
Talking about serfs.
เจ้าวลาดก็ ถือกับเซ็งเลยทีเดียว
Oh, hey, Nico.
เชียวนะครับนิโก้ก็
Where's Roman?
Good question.
มาหาโรมันนี่แหละนะครับแต่
Hey, Yokel, your dumb cousin isn't here.
ไอ้ <laughs> ไอ้ว ลาด
Go get me a coffee.
มันจะให้นิโก้ไปชงกาแฟก็
What? Get me a fucking coffee!
บอกให้ไปชงไงล่ะ ทำหน้าตา <laughs> เฮ้ย
Come on, I'll get you one.
อย่างงอแง สิอ่ะเดี๋ยวชงเองแล้วกันนะ นายจะเอาไหมล่ะอะไรวะ
What? You keep staring at me.
นายจะ จ้องฉันตา จะถลนออกมาแล้วโอเคโอเคใจเย็น
I'll bust one of your eyeballs. Gorgeous, this guy's a fucking creep.
นะเขาเพิ่งย้ายเข้ามานะคะ
Give him a break. He's new in the country.
แกดูเหมือนคน สมัยก่อนเลยดู
I can see that.
การแต่งตัวสิ
Did you know him?
เมื่อไหร่แกจะเลิกจ้องฉัน
Now stop fucking staring at me.
เนี่ยฉันรู้ตัวน่ะว่าฉันหล่อไม่
I mean, I know I'm good looking and everything, but come on.
เบา แล้วโรมันก็เดินเข้ามานะ ครับ เอาว่า
Hey, Mallory.
ไง
Hey, man!
เป็นไงบ้างล่ะนิโก้ เออ
About time.
อ้าวใครเนี่ย
Vlad, Vladdy boy, what's going on?
อ้าวซวยแล้ว เฮ้เฮ้โรมันโรมัน
Roman, Roman boy, you tell me what.
โรมัน เมื่อไหร่นายจะตอบฉันเนี่ยว่า นายจะ
Nice have to say, what is that?
หาเงินมาให้ฉันได้สักทีเฮ้
Sex pest?
ออกไปจากตัวของ
No, it's where is my fuck...
ฉันนะนี่แกยืมเงินเขามาคิดจะไม่จ่าย
So it's my fault?
งั้นเหรอ
I, I didn't say that.
ก็ใช่แล้วนะ ไอ้พวกอัลเบเนียพวกนั้นมันมา พังคอมของฉันเป็นชิ้นๆ
Anyway, Nico dealt with them.
เลย แล้วมันก็บอกด้วยนะครับว่า
Brought Dardans out, then beat up a couple more.
นิโก้นี่แหละเป็นคน จัดการเจ้า
Then we teach them a real lesson.
ดาดันแล้วก็ กระทืบลูกน้องของมันด้วย
Is that so?
ฮะจริงงั้นเห รอขนาดนั้นเชียว
I tell you what.
เอาแบบนี้แล้วกันนะ
While you don't pay, maybe you and Nico can do me few favors.
ถ้าแกยัง ไม่มีตังมาจ่ายฉันฉันจะให้นิโก้มาช่วยงานฉันได้สิไม่มีปัญหางั้นก็ดี
Sure. Good. Why not?
Later, Vlad.
อ้าว <laughs> นิโก้ก็อ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
What?
เฮ้อะไรงั้นเหรอมี อะไรงั้นเหรอ
The phone's ringing.
และโทรศัพท์มันก็ดังขึ้นมาตัดบทพอดีนะครับฮัลโหลว่ายังไงนะเออเดี๋ยวจะจะให้ลูกน้องไปรับ
Hey. Yeah. Okay. No, I, I can't do it.
นะ
My cousin will do it.
นายไม่มีคน ไปรับจริงงั้นเหรอพอดีเดี๋ยวฉันจะ ให้นิโก้ไปรับนะเฮ้เฮ้นิ
Yes, he can drive.
โก้
No, he's not a cop.
รบกวนนายหน่อยนะ พอดีอยากจะให้นายไปรับเจ้าเจอแม่นหน่อยมัน
His name is Nico. He'll be right over.
เป็น ลูกค้าประจำของ
Sorry to ask, cousin.
เรามันจะรอนาย
Can you go pick up Jermaine, one of my regulars?
อยู่ที่ย่านล็อกเตอร์ดัม
He's over on Rotterdam Hill on Mohawk Avenue.
ฮิลถนน โมฮอคฝากหน่อยแล้วกันนะโอเคได้หมดสดชื่นนี่มันเกิด
Whatever.
อะไรขึ้นเนี่ย
What was this all about?
ก็นิโก้
Nico came in looking for you, and Vlad told him to get him a fucking coffee, and Nico didn't want to.
ถามเธอไง ล่ะเมื่อกี้ เจ้าวลาดมันจะให้นิโก้ชงกาแฟให้กับ
Coffee?
เขาแต่นิโก้ไม่ท
What was he thinking?
I know.
ำและในภารกิจนี้เราก็ขึ้นรถแท็กซี่ของโรมันเพื่อที่จะไปรับเจ้าเจอแมนเลยนะครับเจ้าเจอแมนนี่มันจะรอเราอยู่ที่ล็อกเตอร์ดัมฮิลนะครับและถ้าสมมติว่าเราไปเดทกับ Michelle หลายๆรอบนะครับบางครั้ง Michelle ก็จะเล่าถึงเรื่องโรมันด้วยนะครับก็คือโรมันนะมักจะไปกู้เงินกับเจ้าวลาดและพวกแก๊งใต้ดินต่างๆภายในเมืองและ Michelle ก็จะถามนิโก้นะครับว่าสักวันน่ะโรมันจะไปอยู่กับพวกนั้นหรือเปล่าจะไปเป็นโจรไหมนิโก้ก็ตอบไปนะครับว่าโรมันน่ะมันเป็นโจรไม่เป็นหรอก
Only in Lip.
และเราก็มารับเจ้าเจอแมนขึ้นรถนะครับมันก็จะยืนรอเท่อยู่ตรงนี้แหละนะครับพอมันขึ้นรถมาแล้วนะครับมันก็จะบอกว่าขอบใจมากเลยนะไปส่งฉันที่มาสเตอร์สันสตรีทโอเคได้มาสเตอร์สันสตรีทนะเจอแมน และแน่นอนว่าในระหว่างทางนะครับก็มีเรื่องคุยกันอีกแล้วครับเกมนี้มันคุยกันเยอะจริงๆนะครับ บ้า จริงฉันนึกว่าไอ้โรมันจะมา
Shit, I thought Roman was gonna pick me up.
รับฉันซะอีกงานนี้ฉันอยากจะ
I need someone I can trust for this run.
ได้คนที่ไว้ใจได้หน่อยฉันเป็น
I'm Roman's cousin.
ลูกพี่ลูกน้องของโรมันถ้าแกไว้ใจมัน
If you can trust him, you can trust me.
Ah, uh, he told me about you.
ก็ไว้ใจฉันได้ เอ องั้นนายเล่าเรื่องของนายให้ฉันฟังหน่อยสิ
You're Niko, right? The hotshot ladies man cruising around the Mediterranean breaking hearts and making millions?
ถ้า จำไม่ผิดนายชื่อนิโก้ ใช่ไหม เพย์บอย เสน่ห์แรง ผู้ล่องเรือทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและหักอกสาวนับ
Yeah, <laughs> I traded in the yacht for this cab.
พันและทำเงินนับล้านใช่
<laughs> That's exactly the kind of bullshit I can imagine Roman making up.
แล้วฉันก็เคยเอาเรือยอชต์มาแลก กับแท็กซี่ และ ตอนนี้ฉันก็ขับแท็กซี่
You've got to give him credit for his imagination.
อยู่เรื่องโม้โม้แบบนี้ไอ้ โรมันมันชอบ
Yeah, you got it.
นาย คิดว่าอย่างนั้น
I had a feeling you sounded too good to be true.
ไหมล่ะฉันก็นึกอยู่ ว่ามัน เวอร์เกินไปแต่
The question is,
คำถามคือมือนาย
are you willing to get your hands dirty?
เคยสกปรก มาก่อนไหม
My hands haven't been clean for a long time.
มือฉันงั้นเหรอ ไม่ค่อยสะอาดเท่า ไหร่และไม่
Being here in Liberty City is just making them dirtier.
ค่อยสะอาดมา นานแล้ว โอเคโอเคตอนนี้ฉันต้องไปเอาอะไหล่เถื่อน
Okay, okay. I gotta pick up some hot parts for my locker.
ที่โรงงาน จอดรถนายโอเคนะ โอเคได้
You down?
I ain't got no problem with that.
ไม่มี ปัญหา แต่อย่าบอกฉันนะว่าไป
Just don't tell me if you stole this shit from a hospital or a school for sick kids.
ขโมยจาก สถานสงเคราะห์ที่ไหน มาเรื่อง ผิดศีลธรรมแบบนั้นน่ะ
My conscience is troubled enough already.
ฉันไม่ค่อยชอบเท่า ไหร่มันเกินพอแล้ว พอเรามาถึงที่รับอะไหล่นะครับ รู้สึกว่ามันจะแปลกๆนะ เพราะว่าประตูมันเปิด ฮะ ป
That door isn't meant to be open.
ระตูมันเปิดได้ไงวะ เนี่ย รอแป๊บนะ เดี๋ยวฉันเข้าไปเช็ค
Wait here while I take a look.
หน่อยและหลังจากนั้นเสียงหวอตำรวจก็เริ่มขึ้นเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่เลย <laughs> ตำรวจก็น่าจะดักซุ่มอยู่แถวนี้นั่นแหละนะครับบ้าจริง
The cops are on to me.
ตำรวจมาแล้วหนีเลยเพื่อนและหลังจากนั้นนะครับ
Get us out of here.
เราก็ต้องหนีจากตำรวจพวกนี้นั่นแหละนะครับสำหรับภารกิจนี้นะครับก็
I ain't going down, man.
คือภารกิจหนี ให้พ้นจากตำรวจนั่นเองนะครับ
Get rid of this heat.
ตัวเกมก็เหมือนจะสอนเรานะครับ ว่าจะต้องหนีตำรวจยังไงนั่นเองนะครับ เจ้าเจอแม่นนะครับ บอกให้เราขับไปบนทางด่วนนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าซอยไหนนะครับ เพราะว่าบ้านผมไม่ได้อยู่แถวนั้นนะครับ ผมก็ขับไปเรื่อยแหละนะครับ ขับไปขับมาขึ้นทางด่วนได้เฉยเลยนะครับและการหนี
Roman,
ตำรวจของภาค
we just need to lay low for another minute.
สี่นะครับก็ง่ายๆนะเราก็แค่ออกไปจากวงเท่านั้นแหละนะครับ แล้วเราก็อยู่นิ่งๆนะ แล้วดาวตำรวจมันก็จะหายไปเองนะครับ
They're gone. Thank you.
เออ อันนี้ก็ถือว่าง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วมันก็จะขอบคุณเรานะครับ และให้เราไปส่งที่ร้านที่มันทำงานอยู่นั่นเองนะครับ อยู่ที่ถนนกิฟสันสตรีทและเจ้าเจอแมนคนนี้นะ
So what brings you to Liberty City, Niko?
ครับ มันก็เป็นทั้งเพื่อนแล้ว ก็ลูกค้าของเจ้าโรมัน
Roman, I guess. And some other thing.
นั่นเองนะและมันก็ทำงานอยู่ที่ร้านอะไหล่รถยนต์พ่นสเปรย์และร้านก็มีชื่อว่า Native Engineering นั่นเองครับ
Okay, we're here. Thanks, man. Keep looking after Roman, all right?
พอจบงานแล้วนิโก้ก็จะโทรไปหาโรมันนะครับว่าส่งเจ้าเจอแมนถึงร้านแล้ว ส่วนโรมันนะครับก็ บอกว่าโอเคโอเคได้ได้ขอบคุณมากแล้วก็วาง
Roman, I got your friend Jermaine where he wanted to go.
Good, Nico, thanks.
สายไปเลยนะครับ
Hey, Ken talk. See you soon.
มาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับ
Headed to town.
มีแต่น้ำไม่มีเนื้อเลยทีเดียวเชียวนะ
I don't give a fuck if
ครับ ก็คือเจ้าโรมันนะกำลังบ่นลูกน้องอยู่นะครับว่า
busy, you're a cab driver. Hey. Hello, Roman Bellic Enterprises.
ให้ขับแท็กซี่แบบนู้นแบบนี้อยู่นะครับ
Uh,
และโรมันก็รับ
no,
สายไปเรื่อยนะครับ
Mister Bellic is stepped away from his office.
สวัสดีผมโรมันเบลลิกหล่อที่สุดในเมืองนี้ออฟฟิศของผมนี่มี
Can I take a message? Okay, great.
แท็กซี่มากมาย
No, I'm not gay.
ไว้ฝากข้อความไว้แล้วกันนะครับ
Yes, I'll,
ที่ นี่มีแต่เกย์ทั้งนั้นเลย
I'll tell him.
แล้วก็วางสายไปนะครับและพอคุยไปคุย
Dirty business.
Yeah?
มานะครับ ก็ ดูเหมือนว่าโรมันอยากจะรู้นะครับว่า
Like war?
Not exactly.
เกิดอะไรขึ้นระหว่างนายกับเจ้าว ลาดบอกฉันมาสักที
No, maybe not.
สิเมื่อไหร่นายจะบอก
When are you going to tell me properly about what happened?
ฉันสักทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นบอกฉันมาเหอะ
I'm not going to judge you.
แต่นิโก้ก็ไม่อยากจะเล่าเท่าไหร่นะครับ
Uh, when you got time.
โอเค ไว้ว่างค่อยเล่าแล้วกัน นี่ ไงฉันว่างแล้ว
There, I have time.
ไม่ใช่ ฉันหมายถึงต้องว่างจริงๆ
Another time. Can I help?
โอเคได้
Okay, yes.
ถ้างั้นนายไป รับลิตเติ้ลเจคอบหน่อยมันเป็นคนดีอยู่
Go pick up my friend little Jacob. He's a good man.
แต่ ชอบสมุนไพรนิดหน่อย
Likes to smoke a bit.
นะนายพอจะช่วยได้
Look after him. He's on Oneida Avenue
ไหม มันรออยู่ที่ถนนโอเนดาในเซาสโลปนิโก้มีอะไรก็ปรึกษาได้นะเว้ย ฉันรับฟังได้ทุกเรื่อง ไอ้โมฮัมหมัดแกมุดหัวอยู่ที่ไหนเนี่ย ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาทำงาน มาหาฉันวันนี้เลย และหลังจากนั้นเราก็ต้องไปรับเจ้าลิตเติ้ลเจคอบนะครับ ขี่ไปส่งฉันที่ดินลอนสตรีทในช็อตเลอร์ นายคือนิโก้ใช่ไหม เจ้าโรมันพูดถึงแกบ่อยๆ ลูกพี่ลูกน้องของนิโก้จะช่วยเจ้าโรมันผู้ยิ่งใหญ่ คนนั้นได้ไหมนะ ก็น่าจะใช่แหละ พอขี่ไปถึงแกรอฉันก่อนนะ ฉันมีอะไรอยากจะให้แกช่วยหน่อย ว่ามา ถ้ามีเรื่องเมื่อไหร่ก็ช่วยคุ้มกันฉันด้วย แกแน่ใจนะ แน่ใจสิ ฉันใช้ปืนเป็น ถ้าอยากให้ช่วย ก็พอได้อยู่แม่แกนี่มันแน่จริงๆ เอาให้สาสมเลยลูกพี่ พอดีตอนนี้ฉันกำลังมีเรื่องกับเจ้าเลียแบทแมน ฉันจะไปเคลียร์สงบศึกกับมันซะหน่อย แต่ฉันก็พอรู้แล้วนะ ว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้น แกไปซุ่มอยู่ด้านบนนะ เดี๋ยวฉันจะเข้าไปด้านใน คอยระวังหลังให้กับฉัน โอเคไปเลย และให้เราขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อที่จะคอยซุ่มให้กับเจ้าลิตเติ้ลเจคอบนะครับ ว่ายังไง ไหนว่าจะมาคนเดียวไง เจคอบ เจคอบ เจ้าเจคอบน้อย แกนั่นแหละต้องโดนฉันสั่งสอนซะหน่อย ไอ้เล็บขบเอ้ย และมันก็เปิดฉากโจมตีกันเลยนะครับ และทีนี้เราก็ต้องช่วยเจ้าเจคอบนะครับ นี่เลย นี่เจ้าลิตเติ้ลเจคอบนะ ถ้าชื่อเต็มนะครับ ชื่อโคตรเท่เลยทีเดียวเชียวนะครับ ภารกิจนี้ก็ยิงอย่างเดียวนะครับ ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับ นี่ยิงเข้าไปนะสำหรับปืนสั้นของเรานะที่เราได้มาจากเจ้าลิตเติ้ลเจคอบนี่แหละครับ และเราต้องระวังตรงดาดฟ้าด้วยนะครับ มันก็จะมาจัดการเราเหมือนกันนะ แล้วก็รัวปืนไม่ยั้งเลยทีเดียวเชียวนะครับ หลังจากที่เราจัดการพวกมันเสร็จนะครับ เราก็ต้องรีบหนีออกมาเลยนะครับ และเจ้าเจคอบนะครับมันก็จะเรียกเรานะ แล้วก็กระโดดลงไปเลยนะ และทีนี้เราก็ต้องพาเจ้าเจคอบออกจากสถานที่นี้เลยนะครับ และระหว่างทางมันก็จะบอกว่าแกช่วยได้มากเลยนิโก้ แถมยังยิงปืนเก่งอีก ก็ใช่ เมื่อก่อนฉันเคยใช้ปืน เอ็งน่าสนใจมาก อยากจะทำงานกับฉันไหม ได้เลย ฉันพร้อมรับงานตลอด ถ้าทำเงินได้แล้วนะ งั้นเอาเบอร์ฉันไป ถ้ามีงานก็โทรมาได้เลย นี่มีการแจกเบอร์กันด้วยนะครับ จังหวะนี้ และเราก็ขับรถมาส่งที่คาเฟ่จาเมกาของเจ้าเจคอบนะครับ เจคอบก็จะบอกว่าปืนไม่ต้องคืนนะไอ้น้อง ถ้าอยู่กับแกมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่า ขอบคุณ และเราก็โทรบอกโรมันนะครับว่าส่งเจ้าเจคอบเรียบร้อยแล้ว แล้วนิโก้ก็บอกว่าการขับแท็กซี่นี่มันไม่น่าเบื่อกว่าที่คิดไว้นะ ใช่เจคอบมันเป็นคนดี อยู่กับมันแกไม่เบื่อแน่นอน ขอบใจมากไอ้น้องชาย และเจ้าโรมันก็จะโทรมาอีกรอบหนึ่งนะครับ มันบอกว่าแกเริ่มชินกับเมืองนี้แล้วสินะ ได้เวลาที่นายต้องหากิจกรรมครอบครัวทำแล้ว ตั้งแต่ฉันมาที่นี่ก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลย นอกจากช่วยแก เรื่องนั้นก็จริงอยู่ แต่ฉันหมายถึงตอนนี้อู่เรากำลังขาดคนขับรถ ฉันมีค่าจ้างให้นายด้วยนะ เอางั้นก็ได้ แกอยากวิ่งเมื่อไหร่ก็โทรมา ลูกค้ามีไม่เคยขาด อยากวิ่งเยอะแค่ไหนก็วิ่งได้เลย ตามใจนาย และหลังจากนั้นเราสามารถที่จะไปทำงานที่อู่แท็กซี่ของโรมันได้ตลอดเลยนะครับ ถ้าเราร้อนตังค์เนาะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะ จากช่อง JOETHz นะ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม